เดินทางยังต้องการเข็มทิศความสำเร็จในชีวิตก็ต้องการแนวทางเช่นกันครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยในบริษัท The เจม Innovation เรานะครับ มีแนวทางที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้แบบง่ายๆครับ จุดต่างของบริษัท The เจม Innovation นะครับ ก็คือเรื่องของนวัตกรรมที่เรามีนวัตกรรมใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ ที่เป็นกระแสของโลกเนี่ย The เจม เราเนี่ยก็จะเอามาใช้เป็นตัวขับเคลื่อนในการทำธุรกิจอยู่ตลอดเวลานะครับ ส่วนเรื่องราวของแผนการตลาดเนี่ย The เจม ก็ต้องยอมรับว่าเป็นบริษัทที่จ่ายคอมมิชชั่นได้เร็วและเยอะมากๆ เพราะว่าบริษัท The เจม เราเนี่ยจ่ายคอมมิชชั่นให้กับสมาชิกมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนเรื่องระบบนะครับการสอนงานเนี่ยอันนี้เป็นจุดแตกต่างที่แตกต่างที่สุดเลย นั่นก็คือเรื่องระบบการส่งต่อที่ทุกคนเนี่ยเข้ามาสามารถ Copy แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงๆครับเคล็ดลับที่ทำให้ผมสามารถจับเงินล้านได้นะครับภายในระยะเวลาสั้นๆนะครับ นั่นก็คือวินัยในการลงมือทำงานอย่างต่อเนื่องครับผม เพราะว่าวันนี้ครับความสามารถในการควบคุมตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับในการเข้ามาทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นหลายคนครับที่เข้ามาทำธุรกิจแล้ว ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าขาดเรื่องราวของวินัยครับ ถ้าวันนี้เรามีวินัยในการลงมือทำงานอย่างต่อเนื่องเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ครับ ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จแบบผมนะครับก็จะมี